สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางเด้อค่ะ
โอ้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟาง
แล้วก็ใส่นี่นำผักคะ
แล้วก็มีหมักฟักนำเด้อค่ะฟักทอง
อื้อ นี่ หน่อไม้สด
ทางเฮามีขายเด้อค่ะพี่น้อง ของร้อน
ถึงลมพอดี พี่น้องมักกินบักอึคือกันบ่คะ
เออ
ผักค่ะ อร่อย กินแล้วติดใจ
ในครอบครัวนี่มักกินผักคะเบิดเลยนะคะ ยกเว้นไผก็ว่าปะ
คนขี้ร้าย
ไผบ่กินวะ
น้องวุ้นกินอยู่
กิน
ใส่ กินดู
ยังไม่ถึงเวลา
พูดแล้ว
ถ้าทอดใส่ในแกงถ้าทอดใส่ไข่นี่แซ่บเลยพี่น้องผักคะ หน่อไม้ เห็ดเฟือง หมากอึ ทางเฮามีขายเด้อค่ะพี่น้อง
ใบยานางมีขายบ่
โอ้โห มีค่ะ
อื้อหือ
แต่ใบยานางของเฮานี่สิเป็นแบบผง
อื้อหือ
ไปหอยแล้วละลายน้ำ เฮ็ดกินได้เลยค่ะ เข้มข้นนะ ใบยานางเฮา
บ่ขมเลย
อิหยังบ่ขมคะ
ผักคะ ระหว่างแกงกับหมก อันใดแซ่บกว่ากัน
หนูเนาะ มันก็แซ่บทั้งสองค่ะ ก็แค่มันสิแตกต่างกัน อันหมกสิบ่มีน้ำ ก็เข้าใจน้องวุ้นเป็นคนดังเนาะค่ะ ก็เลยมีแต่คนอยากถ่ายรูปนำ
แซ่บๆ เลยมื้อนี้
เข้าใจนะคะว่าซันเป็นคนดัง นุ่นกับพ่อดำนี่ถ้าให้เว้าถึงความดังนะคะ แบบเขาแทบสิบ่ฮู้จักพ่อดำเลยอะค่ะ จริงๆ เขาน่ะฮู้จักนุ่นหลายกว่าพ่อดำอีก แม่นบ่ ฮู้จักหลายกว่าแม่นก ฮู้จักหลายกว่าวายนำพร้อม ฮู้จักหลายกว่าน้องกัน เพราะว่าน้องนุ่นเป็นคนดัง ดังที่สุดในครอบครัวนะคะ
หมายถึงดังแหมบที่สุด อืม ยาวๆเลย
อิหยังยาวๆค่ะ
หน่อไม้ อื้อหือ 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 ผักขา ใส่น้องวุ้นคือบ่เห็นกินผักขาเลย ขี้โม้บ่
นุ่นบ่แม่นเขียดอีโม่ได้
น้องวุ้นเพิ่นมักกี่ตัวได้พี่น้องเบิ่งแหน่
ก็นุ่นบ่มักกินผักขา โอ้ย
มันเกี่ยวกับความจำ
โอ้ย
เป็นหยังคะน้องวุ้น
ฮะ โอ้ย มันฮ้อนค่ะ กลมกล่อม
มื้อนี้แซ่บจักลูกน้องวุ้น
ล้านโลค่ะ
อ๋อ เต็ม 10 เท่าใดนี่ เมนูนี้
ให้ไปเลย 9.5
อีกห้าไปใส่
5 0.5 เหรอ
แม่น
ผักขา โอ้ย กินค่ะ ค่ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจหน่อไม้ทางเฮาเด้อค่ะ นี่มันก็จะเป็นบ้องอันนี้ไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ขะแหนงหรือเปล่า
บ่ผิด ขะแหนง
ค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจขะแหนงหน่อไม้เด้อค่ะ สามารถทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าแกงหน่อไม้ใส่หยังมันจั่งสิแซ่บนี่ค่ะ แนะนำเห็ดเลยค่ะ เห็ดช่องทางเฮาก็มีเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่
จริงๆ แกงหน่อไม้ใส่หม้อมันก็แซ่บแล้วนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาเพิ่มของบางอย่างเข้าไปมันยิ่งจะดับเบิลแซ่บนะคะ
แม่น
ค่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อซอยนำเด้อค่ะ ย่านาง พี่น้องท่านใดบ่มี ทางเฮาก็มีเป็น
ผงแม่นบ่
แม่นค่ะ เป็นผงถึงปุ๊บละลายน้ำนะคะพี่น้อง น้ำ
น้ำ
อ่ะ น้ำนะคะพี่น้อง ละลายน้ำแล้วก็เอาแกงใส่เลยได้เลยค่ะ หน่อไม้แนะนำให้ต้มก่อน ค่อยต้มอีกรอบหนึ่ง ฮะ แนะนำให้ต้มก่อนจั่งแกงเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ